ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามไปที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองง่ายๆบนเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับในวันนี้เราจะมาสรุปข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจจากไลฟ์อัปเดตแพตช์ 4.5 ของเกม Genshin Impact กันนะครับไลฟ์ patch รอบนี้แอบมีกร่อยๆไปเหมือนกันเพราะเวลาไลฟ์มีแค่ 25 นาทีเท่านั้น น้อยจนแอบเซ็งเลยนะครับแต่หมายว่าในความน้อยนั้นก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ตู้กาชาที่เพิ่มเข้ามา หรือแม้แต่ระบบช่วยเหลือผู้เล่น ใครที่ไม่ได้ตามอัปเดตในช่วงนี้ ทางช่องของเราสรุปมาให้ฟังกันแบบกระชับกระชับแล้วนะครับเอาล่ะเกิดกันมาพอสมควรแล้วไปเริ่มที่อัปเดตแรกกันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่คำถามที่ว่าแพตช์ 4.5 จะอัปเดตวันไหน ถ้าเองจากตู้กาชาที่มีอยู่ในปัจจุบัน เวลาจะหมดประมาณวันที่ 12 มีนาคม 2024 ซึ่งน่าจะอัปเดตแพตช์ 4.5 ในวันที่ 13 มีนาคม 2024 เวลาก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าเกิน 11 โมงเช้าหรืออาจจะไวกว่านั้นก็ได้เหมือนกัน ฉะนั้นช่วงนี้ใครกำลังอยากเคลียร์เกม หรือวางแผนจะกลับมาเล่น มาเปิดตัวละครที่ชอบ ก็สามารถรออีก1สัปดาห์แล้วค่อยมาเล่นก็ได้นะครับ แต่ก่อนหน้าวันที่ 13 มีนาคม ก็น่าจะมีแจ้งเตือนออกมาให้ได้โหลดล่วงหน้ากันเหมือนเดิมอย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะครับ วันอัปเดตจริงจะได้พร้อมเล่นเลย มาที่อัปเดตแรกนะครับ ตัวละครใหม่และตัวละคร rerun ในแพตช์ 4.5 แพตช์นี้ค่อนข้างน่าสนใจเพราะมีตัวละครดีๆควรมีติดไว้ใช้งานถึง 2 ตัวด้วยกัน และไม่ใช่ว่าตัวละครที่เหลือจะไม่ดีหรือไม่เก่งนะครับ เพียงแต่อีก 2 ตัวละครจะอยู่ในจุดที่ว่าถ้ามีไว้ใช้งานก็อาจจะไปได้ไม่กี่ทีม ส่วนอีกตัวละครก็เป็นตัว damage นอกสนาม ฉะนั้นมันแล้วแต่ทุกคนนะครับว่ากำลังอยากได้ตัวละครแบบไหนในแพตช์นี้ตัวละครแรกที่เราจะพูดถึงเป็นตัวละครใหม่ 5 ดาว Chiori Chiori เป็นตัวละครธาตุหินใช้ดาบเป็นอาวุธ และที่พิเศษคือตัวละครนี้ใช้ดาบ 2 มือด้วยนะครับ นับเป็นตัวละครตัวที่ 2 ภายในเกมที่ใช้ดาบ 2 มือ ตัวละครแรกจะเป็นทาราเคลียในโหมดดาบคู่จากการใช้ skill ธาตุนะครับ แต่นั้นจะต้องมีเรื่องของ cooldown skill และอาจทำให้ใช้งานจริงได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ แต่ตัวของ Chiori ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ใครชอบดาบคู่ต้องห้ามพลาดเลย ภาพรวมของ Chiori จะเป็นตัวละครที่เติบโตเป็นอัตราคี 19.2% นะครับ ซึ่งอยากให้รู้กันว่าตัวละครที่เติบโตเป็นอัตราคีจะปั้นตัวละครได้ง่ายนะครับ และตัวละครนี้พลังโจมตีกับพลังป้องกัน เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ตัวละครนี้ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ Chiori จะโจมตีปกติได้ทั้งหมด 4 ครั้ง และเมื่อใช้โจมตีจะเป็นการฟันดาบออกไปข้างหน้า 2 ครั้ง skill ท่าสามารถกดใช้ได้ 2 แบบ แบบกดและปล่อย Chiori จะพุ่งตัวไปข้างหน้าพร้อมกับเรียกโซดออกมา ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ และทำการโจมตีงัดขึ้นสร้าง damage หินแบบ AOE แก่ศัตรูโดยรอบตามพลังโจมตีและพลังป้องกันของ Chiori และขอเพิ่มเติมเรื่องของตุ๊กตาให้เรียกกันออกมาสักหน่อยแล้วกันนะครับตุ๊กตาที่ Chiori เรียกออกมาจะทำงาน 2 อย่างด้วยกัน 1 คือฟันศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเป็นระยะทำ damage เป็นธาตุหินแบบ AOE ตามพลังโจมตีและพลังป้องกันของ Chiori 2 ระหว่างที่ตุ๊กตาทำงานอยู่ หากมีวัตถุที่สร้างขึ้นจากธาตุหินอยู่ในบริเวณใกล้เคียง หรือมีวัตถุที่สร้างขึ้นจากธาตุหินถูกสร้างขึ้นจะเรียกตุ๊กตาออกมา 1 ตัวซึ่งเรียกได้มากสุด 1 ตัวเท่านั้น และช่วงเวลาคงอยู่จะคิดแยกกันนะครับ ส่วนเมื่อกดค้างจะเข้าสู่โหมดเร่งและปรับทิศทางการพุ่งตัวได้ ท่าเดียวกับเคอร์ชิงเอาให้ทำอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าไม่ตายเมื่อกดใช้จะเป็นการปลดปล่อยดาบคู่ออกจากฝักฟันไปข้างหน้า สร้าง damage หินแบบ AOE ตามพลังโจมตีและพลังป้องกันของ Chiori ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับท่านี้ ทีนี้มาต่อกันที่พรสวรรค์ต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับพรสวรรค์อันแรกหลังจากใช้งานสกิลธาตุแล้วงัดศัตรูจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไป เมื่อกดใช้สกิลธาตุจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Tapestry และเมื่อกดโจมตีปกติจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Tailoring ขึ้นแทน ซึ่งเอฟเฟกต์ Tapestry จะทำการเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครถัดไปทันที และทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีมติดสถานะ Seize the Moment เป็นเวลา 8 วินาที ที่เมื่อตัวละครของตนเองเข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นทำการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีและโจมตีพุ่งจากอากาศโดนศัตรูโซหรือว่าตุ๊กตาทำการโจมตีร่วมกันอัตโนมัตินะครับแบบเดียวกับการใช้งานสกิลธาตุของอัลเบโด damage ถูกนับเป็น damage จากสกิลธาตุแต่ในระยะเวลา 8 วินาที สามารถทำให้เกิดตุ๊กตาขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งในทุก 2 วินาที ช่วงระยะเวลาของสถานะ Seize the Moment 1 ครั้ง สามารถทำให้เกิดการโจมตีร่วมกันได้ 2 ครั้งนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ Tailoring Chiori จะได้รับพลังแห่งธาตุหินเป็นเวลา 5 วินาที ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้การโจมตีปกติเปลี่ยนเป็นธาตุหินเองนะครับ สุดท้ายเมื่อ Chiori อยู่ในสนาม หากไม่ใช้สกิลธาตุหรือการโจมตีปกติอีกครั้งหลังจากใช้งานสกิลธาตุจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Tailoring นั่นเองนะครับ สรุปคือตอนเล่นเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้งานผลของการเปลี่ยนตัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับพรสวรรค์ที่ 2 เมื่อตัวละครในทีมสร้างวัตถุที่สร้างขึ้นจากธาตุหิน Chiori จะได้รับโบนัส damage ธาตุหิน 20%เป็นเวลา 20 วินาที และพรสวรรค์ติดตัวสุดท้าย เมื่อมีตัวละครใดก็ตามในทีมสวมใส่ costume ที่ไม่ใช่ costume เริ่มต้น หรือใช้เครื่องร่อนเวหาที่ไม่ใช่เครื่องร่อนเริ่มต้น ตัวละครของตัวเองในทีมจะรับเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 10%ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะไม่มีผลใน dungeon บอสรายสัปดาห์ Spiral Abyss และเอฟเฟกต์ความเร็วจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ ส่วนกลุ่มดาวของตัวละครเองก็น่าสนใจไม่แพ้กัน กลุ่มดาว 1 เมื่อปลดแล้ว ระยะการโจมตีของตุ๊กตาจักรกล auto เพิ่มขึ้น 50%นอกจากนี้หากมีตัวละครธาตุหินที่ไม่ใช่ Chiori อยู่ในทีม เมื่อสุดการพุ่งโจมตีของสกิลธาตุจะไม่เกิดเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ 1 คือเรียกโซหรือว่าตุ๊กตาออกมา 1 ตัว ตุ๊กตาของ Chiori ที่เรียกออกมาด้วยวิธีนี้ และตุ๊กตาของ Chiori ที่เป็นวัตถุที่สร้างขึ้นจากธาตุหิน จะสามารถคงอยู่พร้อมกันได้สูงสุดเพียง 1 ตัว หรือก็คือถ้าปลดกลุ่มดาวนี้จะมีตุ๊กตาจักรกลได้พร้อมกันสูงสุด 2 ตัวนั่นเอง พร้อมกับใช้พรสวรรค์ติดตัว The Finishing Touch หรือก็คือพรสวรรค์ที่เพิ่มโบนัส damage ธาตุหินให้ Chiori 20%นั่นเอง โดยเอฟเฟกต์นี้จำเป็นต้องปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัว The Finishing Touch ก่อนนะครับกลุ่มดาว 2 ภายใน 10 วินาทีหลังจากใช้ท่าไม้ตาย ทุก 3 วินาทีจะเรียกตุ๊กตาจักรกล auto คินุ 1 ตัว และคินุจะทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง สร้าง damage ธาตุหินแบบ AOE เทียบเท่ากับ 170% ของ damage ของโซดและ damage ที่สร้างขึ้นด้วยวิธีนี้จะถูกนับเป็น damage จาก skill ธาตุและคินุจะออกจากสนามหลังจากการโจมตี 1 ครั้ง หรือคงอยู่เป็นเวลา 3 วินาที อันนี้ต้องจำแยกกันนะครับตุ๊กตาโดยปกติเนี่ยจะเรียกว่าโซดส่วนกลุ่มดาว 2 จะเรียกตุ๊กตาที่ชื่อว่าคินุออกมานะครับกลุ่มดาว 3 เพิ่มเลเวลของ skill ธาตุขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาว 4 ภายใน 8 นาทีหลังจากทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่อเนื่องของพรสวรรค์ติดตัว Tailor Made เมื่อตัวละครของตัวเองในทีมเข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีหรือโจมตีพุ่งจากอากาศโดนศัตรูโดยรอบ จะเรียกตุ๊กตาจากกล auto คินุออกมา 1 ตัวใกล้กับศัตรู ซึ่งในทุก 1 วินาทีจะสามารถเรียกคินุด้วยวิธีข้างต้นได้มากสุด 1 ตัว และในช่วงเวลา 1 ครั้งของเอฟเฟกต์ Set the Moment หรือ Tailoring ของพรสวรรค์ติดตัว Tailor Made จะสามารถเรียกคินุด้วยวิธีดังกล่าวออกมาได้สูงสุด 3 ตัวด้วยกัน และเอฟเฟกต์ข้างต้นนี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งในทุก 15 วินาที ซึ่งจำเป็นต้องปลดล็อกพรสวรรค์ Tailor Made ก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานกลุ่มดาวนี้ได้ กลุ่มดาว 5 เพิ่มเลเวลของท่าไม้ตายขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาว 6 หลังจากได้เกิดเอฟเฟกต์ต่อเนื่องพรสวรรค์ติดตัว Tailor Made ช่วงเวลา cooldown ของ skill ธาตุของ Chiori จะลดลง 12 วินาที โดยต้องปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัว Tailor Made ก่อนนะครับ นอกจากนี้จะเพิ่ม damage ของการโจมตีปกติของ Chiori โดยค่าที่เพิ่มจะเท่ากับ 235% ของพลังป้องกันของ Chiori นะครับ สรุปคือยิ่งปลดกลุ่มดาว Chiori ยิ่งทำ damage นอกสนามได้แรงขึ้น เพราะจำนวนของตุ๊กตาที่มากขึ้นนั่นเอง และหากปลดกลุ่มดาว 6 สามารถเล่น Chiori เป็นตัว damage หลักได้เลยนะครับ เพราะ damage จะเพิ่มขึ้นจากพลังป้องกันถึง 235%เลยนะครับ เยอะมากๆ และนี่คือความสามารถของตัวละคร Chiori นะครับ เป็นตัว damage นอกสนามคล้ายกับตัวของอาเบโดใครอยากให้ตัว damage นอกสนามธาตุหินมาใช้งาน Chiori ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนอีก 3 ตัวละครที่เหลือก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะอย่าง Arataki Itto ก็เป็นตัวละคร hyper carry ที่ทำ damage ธาตุหินได้แรงมากๆอีกหนึ่งตัวภายในเกมนี้เลย ใคร main ธาตุหินหรือกำลังอยากให้ตัว damage หนักๆมาใช้งาน Arataki Itto ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์สายชอบ damage หนักๆแน่นอนนะครับ ต่อมาไคเดฮาระ Kazuha ตัวละคร support ที่ช่วย buff ให้ damage ธาตุแรงขึ้นหนึ่งในตัวละครดีๆที่มีไว้ยังไงก็ได้ใช้งานนะครับ ใครที่ชอบเล่น damage ธาตุหรือกำลังคิดว่าตัวละครที่ตัวเองเล่นอยู่จะทำ damage ได้แรงขึ้นยังไง ลองเปิด Kazuha มาใช้งานดูนะครับ damage แรงขึ้นแน่นอน และไปท้ายกันด้วย Neuvillette ตัวละครที่ทำ damage ได้แรงมากๆแม้จะแค่ C0 และเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนในช่วงนี้เลยนะครับ ใครอยากได้ตัวละครทำ damage ธาตุน้ำได้แรงๆ สามารถจะเอาปิดได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้เก่งมากๆแนะนำให้เปิดมาใช้งานเลยนะครับ คุ้มแน่นอน และสำหรับตู้ใหม่นะครับหรือการอธิษฐานรวมปรารถนา หลายๆคนจะสงสัยนะครับว่ามันคืออะไรและมีรูปแบบการทำงานยังไง คลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายแล้วกัน ฟังแล้วก็ลองมาพิจารณากันดูนะครับว่าตู้นี้คุ้มค่าแค่ไหน ในช่วงแพตช์ 4.5 นะครับจะมีตู้ใหม่เพิ่มเข้ามา ชื่อว่าตู้การอธิษฐานรวมปรารถนา และคำถามที่ว่าตู้นี้คืออะไรยังไง ทาง Official ก็ได้บอกว่าตู้การอธิษฐานรวมปรารถนานี้ เป็นกิจกรรมอธิษฐานประเภทใหม่ สามารถสุ่มรับตัวละครหรืออาวุธ rerun บางส่วนได้ โดยรวมสามารถสุ่มรับไอเทม 5 ดาว 4 ดาว และ 3 ดาว จากการอธิษฐานรวมปรารถนา และสำหรับสิ่งที่แตกต่างจากตู้อื่นคือ การอธิษฐานรวมปรารถนาจะมีอาวุธและตัวละครอยู่ในรายการไอเทม 5 ดาว ซึ่งประกอบด้วยตัวละครและอาวุธ limited พูดง่ายๆคือในตู้จะมีทั้งตัวละครและอาวุธ 5 ดาวอยู่รวมกันนั่นเอง ตู้ปกติจะแยกกันใช่ไหมครับ มีตู้ตัวละครกับตู้อาวุธแยกกันชัดเจน แต่ตู้นี้จะรวมกันนะครับตู้การอธิษฐานรวมปรารถนาจะใช้ Intertwined Fate หรือเม็ดรุ้งในการเปิด ก่อนเริ่มการเปิดจะต้องเลือกตัวละครหรืออาวุธ 5 ดาว 1 อย่างจากทั้งหมด เพื่อกำหนดรวมปรารถนา และเมื่อเลือกตัวละครหรืออาวุธแล้ว ไอเทม 5 ดาวที่เราจะได้ก็จะเป็นไปตามที่เราเลือกนะครับ เช่นเลือกตัวละครพอออก 5 ดาวเราก็จะได้แค่ตัวละครนะครับ ไม่มีอาวุธออกมาแน่นอน แต่ถ้าเราเลือกอาวุธพอ 5 ดาวออกเราก็จะได้แต่อาวุธไม่ได้ตัวละครนะครับ rate ในการออกจะมีโอกาส 50.000% ที่จะได้ตามที่เราเลือก แต่ถ้าหลุด rate ได้อย่างอื่น เราจะได้รับค่าชะตา 1 แต้ม เมื่อเปิดต่อจะออก5ดาวในรอบถัดไป จะได้ตัวละครหรืออาวุธที่เลือกแน่นอนนะครับ และเมื่อเปิดแล้วได้ตรงตามที่เลือกค่าชะตาถูก reset กลับไปเป็น0อีกครั้ง และเรื่อง rate การันตี ตัวนี้จะมีการันตี 90 roll เหมือนเดิมนะครับต่อมาเป็นเรื่องที่ว่าจำนวน roll ที่เปิดไปมันนับข้ามตู้ได้ไหม และค่าชะตาตรงนี้สามารถสะสมข้ามตู้ได้หรือไม่นะครับ ต่อไปยังคำถามแล้วกันนะครับจำนวน roll ที่เปิดไป เช่นเปิดไป 10 roll แล้วไม่กดต่อ พอตู้ใหม่เข้ามา เราก็จะเปิดต่อแค่ 80 roll เท่านั้น สามารถสะสม roll ที่เปิดไปได้นะครับ แต่ค่าชะตาในกรณีที่หลุด rate เมื่อตู้ไปแล้วจะถูก reset กลับไปเป็น0แต้มนะครับ ค่าชะตาไม่สามารถเก็บข้ามตู้ได้ สรุปคือถ้าจะการันตีตัวละครหรืออาวุธที่เลือก 100% ในกรณีที่เปิดหลุด rate แล้วเราต้องเตรียมเม็ดรุ้ง 180 เม็ดนะครับในการเปิด และคำถามต่อมาตัวละครในตู้นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมในตู้ต่อไป คำตอบคือเปลี่ยนนะครับ โดยจะต้องเป็นตัวละครที่เข้าตู้อย่างน้อย 3 ครั้ง และในช่วงนี้ยังไม่มีการเข้าตู้ใดๆเลยนะครับ ตัวละครเหล่านี้จะมีโอกาสเข้าตู้นี้มากขึ้น สุดท้ายตู้การอธิษฐานรวมปรารถนาจะมีให้เปิดทุก patch หรือเปล่านะครับ คำตอบคือไม่นะครับ ตู้นี้จะเปิดเป็นพักๆ และเราก็ต้องรอประกาศจากทาง Official นะครับ ในกรณีที่ patch นั้นๆจะมีการเพิ่มตู้นี้เข้ามาเอง ผมก็จะคลายข้อสงสัยของทุกคนได้นะครับ เกี่ยวกับตู้การอธิษฐานรวมปรารถนานี้นะครับมาต่อกันที่เรื่องของอาวุธใหม่ในแพตช์ 4.5 กันบ้างดีกว่านะครับ มีทั้งหมด 2 อันด้วยกัน อันแรกเป็นดาบ อุราคุ มิซุงิริ กับหอกสีดาว Dialogue of the Desert Sage ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ หอกนี้ได้จากกิจกรรมหลักของแพตช์ 4.5 นะครับ สำหรับดาบ อุราคุ มิซุงิริ นะครับ เลเวล 90 พลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 541 หน่วย และมีออฟรองเป็น crit damage 88.2% เอฟเฟกต์ของดาบนะครับ damage ของการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 16% และ damage ของ skill ธาตุเพิ่มขึ้น 24% เมื่อตัวละครในทีมสร้าง damage หินในสนาม เอฟเฟกต์ข้างต้นจะเพิ่มขึ้นอีก 100% เป็นเวลา 15 วินาที นอกจากนี้จะเพิ่มพลังป้องกันของตัวละครที่สวมใส่ขึ้น 20% ด้วยนะครับ ตามนี้ปัจจุบันก็น่าจะเหมาะกับตัวละครอย่างเช่น Chiori หรือว่าอัลเบโดนะครับ ต่อมานะครับหอก Dialogue of the Desert Sage เลเวล 90 จะมีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 509 หน่วย และมีออฟรองเป็นโบนัสพลังชีวิต 41.35% นะครับ เอฟเฟกต์ของหอกนะครับ เมื่อทำการรักษาจะฟื้นฟูพลังงาน 8 หน่วย เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งในทุก 10 นาที และเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้แม้ตัวละครอยู่ในทีม แต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้นะครับ หอกนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวละครที่เป็นสาย heal ที่พลังชีวิตของตัวเองมีส่วนในเรื่องต่างๆนะครับ และสุดท้ายจะเป็นตัวอย่างของกิจกรรมที่เราจะเล่นในแพตช์ 4.5 นี้นะครับ ใครชอบกิจกรรมไหนก็สามารถบอกกันได้นะครับในคอมเมนต์ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสรุปเนื้อหาอัปเดตของแพตช์ 4.5 ที่กำลังจะอัปเดตเร็วๆนี้ หากชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปก็ฝาก Sponsor ไปด้วยนะครับ กับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
And talk once more, you're hosting a magic show I cannot escape. There's nothing else left for me to do. Going to the other side, other side. I don't wanna be alone tonight. Only.